จ้า
โอ้โหมึงตามมาเจอเซิร์ฟนี้เลยเหรอ เออว่าไงว่าไง
เอ้ยจ้า
ว่าไง
ผมเป็นมิตร
อะไรนะ
ผมเป็นมิตรจ้า
เป็นมิตรเป็นมิตรกตี้มา โอ้ชื่อชื่อมึงนี่นะ
ผมไม่มีปืนนะ
<laughs> แม่ชื่อแม่งนี่นะ
ผมไปด้วย
โอ้กูไม่น่าตี้กับแม่งเลยว่ะถ้ารู้ว่ามันไม่มีปืนนี่กูยิงมันตายห่าไปแล้วจะถึงแล้วเนี่ย
เจ๊
ถึงแล้วถึงแล้ว มันไม่มีปืนอ่ะเอาปืนไปกูให้
อุ้ยขอบคุณมากครับปืนในตำนาน
อ่า
ซาร่า
ไปเลยลิก <laughs> ลิกไปฆ่าเลยลิก เดี๋ยวเราเราเคลียร์เซิร์ฟนี้ก่อน
โอ้จ้าสุดยอดเลย พี่แม่ไอดอลผมเลยจ้า
มึงเมาหรือเปล่าเนี่ย แม่งเสียงแม่งเหมือนคนเมาเลยครับ เดี๋ยวผมเคลียร์เซิร์ฟนี้ก่อนดีกว่าถ้ามันไม่มีคนค่อยย้ายเซิร์ฟไปเรื่อยๆเดี๋ยวบอกเซิร์ฟทีเดียวแม่งลงมาทีเดียวกูแห้งแน่เลยว่ะสงสัยสู้ไม่ไหวครับดูแล้ว ผมอาจจะแตกเยอะหน่อยนะวันนี้เพราะว่า
พี่ไอดอลผมเลย
อย่าใช้คำว่าแตกดีกว่ามันมันมันสอบไปในทางไม่ดี แห้งแห้งอาจอาจอาจจะแห้งก็ก็เป็นได้นะครับ ชิแม่งคนเกิดว่ะเฮ้ยแม่งมีปืนมีปืน อะไรได้แม่งได้บวกอะ
ไอพี่พี่คนคน
แม่งอยู่ไหนวะ
ผมยิงให้
แม่งมีอนาคอนด้ากระบอกเดียวนี่มึงบูจังวะ ไปดิบวกดิบวกดิบวกดิ มึงบวกมันดิ
โอ้ยบอย
มันอยู่ไหนวะ นี่ไงไอสัตว์อนาคตลิกกูลาดไปแล้วสองเมตร เอาลิก ลิกทำไมตัวมึงวาร์ปวะลิกเฮ้ยเฮ้ย กูเห็นตัวมึงแล้วไอสัตว์
โอ้ยผมจะให้ดูด้วย
แม่งอยู่หลังบังเกอร์ครับ
อะไรจ้า
ชาร์จแม่งเลยดิกลัวอะไรอ่ะ โอ้ยไอ้เหี้ย What the fuck ไอ้ลิกไอ้เหี้ยไม่ช่วยกูเลย ไอ้สัตว์ลิก ไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยต่อยผียังว่าวอ่ะคิดดูเหอะไอ้สัส โอ้โหต่อยผียังว่าวเอาอะไรไปยิงคนครับจบแล้วจบแล้วชีวิตกู โอ้ย ยิงผียังยิงไม่โดนเลยครับจบแล้วครับจบแล้วจบแล้ว
ฮัลโหลจ้าจ้าครับผมนั่งต่อจ้า
ไอ้นี่มันไอ้ลิกเนี่ย
โอ้โห
ไอ้ ไอ้ลิกมึงเป็นคนขับรถมาปะวะเพื่อน
ช่วยผมผมจะ
มึงยิงผีต่อไปเออนั่นแหละประโยชน์ของมึง เอาแล้วสัตว์กูมีรถละ เฮ้ยลิกเพื่อนขึ้นรถมาเพื่อนเพื่อนขึ้นรถมา
รอผมด้วย
แล้วมึงก็ไปออกประตูฝั่งนู้นทำไมล่ะ มึงก็ออกประตูเอาเอาเอาไอสัตว์กูติดละติดเอาเอาไอไอลิกไอเหี้ยพ่อมึงอะอ๋ออ๋อเอาเอา เอาแล้วกูขับไงอะ
รถอยู่บนหลังคาจ้า
ไอ้เหี้ยแล้วกูขับไงอะ
เอาไงดีจ้า
มึงดันรถกูเลยนะ ดันดันดันไป ไอ้เหี้ยรถไงบนหลังคาเอาเอาเอาซอมบี้ลุมตบมึงเคลียร์ผีดิ เอาเอาขึ้นรถมาหาพ่อเอาเอาไอสัตว์กูแห้งแห้งแน่แห้งแน่แห้งไอสัตว์แห้งโอ้ยอยู่กว่าจะไปได้พ่อตาย
ฮัลโหล
โอ้หน้าหน้าเมืองนี่ล่อกันแล้วครับ
โอ้ยใคร
หน้าเมืองนี่ล่อกันแล้ว
โอ้ยจ่าผมจะพี่จ่า
กูมาแล้ว
จ่าผมจะแย่
หน้าเมืองแม่งล่อแล้วครับบวกแม่งเลย เฮ้ย กูได้ยินเสียงคน
จ่า
กูมาเหรอ โอ้ โอ้ยยอเอ็ก เฮ้ยยอเอ็ก เฮ้ยกินกูทำไมโอ้ยสัตว์ เลือดกูแม่งมีครึ่งตัวไอ้เหี้ย เลือดกูมีครึ่งตัวยอ จะฆ่ากูทำไมเพื่อน
ฮัลโหลจ่าจ่าอยู่ไหน
ปิดเสียงแม่งเลยเฮ้ยโยไม่ ไม้สัตว์มึงฆ่าโยเพื่อนกูเหรอเฮ้ย ไอ้ ไอ้เหี้ย ทีนี้ทำไมมึงยิงเก่งจังวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยทำไมเวลาตอนที่มึง กูเปลี่ยนเซิร์ฟไอ้สัตว์ กูเปลี่ยนเซิร์ฟเลย ไอ้ทำไมตอน ตอนที่มันอยู่กับผมแม่งโคตรกากอ่ะ พออย่างเงี้ยทำไมมันมาเก่งวะ